안녕하세요ค่ะทุกคนก็กลับมาแล้วนะคะกับช่อง Mustaetae Mus Diary นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Q&A นะคะ part สองก็คือ อี พี สอง นั่นเองนะคะ ที่ค้างไว้เนาะวันนี้ก็มีเวลามาทำแล้วนะคะ วันนี้ประมาณ สามสิบ Q&A เนาะที่เราเลือกมานะคะ ก็จะมาเริ่มตอบกันเลยนะคลิปจะได้ไม่ยาวนะคะ โอเค ต่อเลยค่ะ เอ่อพี่มาร์ทเริ่มเรียนภาษาเกาหลียังไงบ้างคะ ขอแนวทางหน่อยเอ่อสำหรับพี่นะคะเอ่อเริ่มเรียนภาษาเกาหลีเนี่ยก็คือซื้อหนังสือมาอ่านเองนะคะแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ติ่งบังทันแรกๆแล้วแบบเอ่อมีแรงบันดาลใจคืออยากฟังบังทันรู้เรื่องอะไรเงี้ยก็เลยแบบเกิดความฮึดขึ้นมาก็เลยไปซื้อหนังสือที่ร้านนายอินนะคะเป็นเล่มสีเขียวๆเล่มหนึ่งนะคะก็คืออ่านเล่มนั้นมานะคะแล้วก็ฝึกพื้นฐานมามันจะมีซีดีมาด้วยนะคะเล่มนั้นแล้วก็เราไปใส่ซีดีแล้วก็ฟังด้วยแล้วก็อ่านหนังสือด้วยนะคะแล้วก็ทบทวนบ่อยๆนะแล้วก็หัดจำตั้งแต่พยัญชนะก่อนแล้วค่อยมาสระนะคะแล้วก็ลองสะกดเอ่อกันดูนะคะแล้วก็จะเริ่มอ่านเขียนได้คล่องขึ้นนะคะก็ตอนนี้พี่ก็เรียนที่มหาลัยด้วยเรียนเองด้วยนะคะแล้วก็ดูซีรีส์ด้วยนะคะช่วยได้เยอะเลยโอเคค่ะพี่จะไปเกาหลีอีกไหมคะไปแน่นอนค่ะไปแบบจนกว่าบังทันจะเข้ากรมเลยค่ะถ้าหนูจะไปเกาหลีแต่พูดภาษาไม่ได้จะเป็นปัญหาไหมคะเอาจริงๆถ้าไปเกาหลีอะเอ่อไม่จำเป็นต้องพูดภาษาเกาหลีได้ก็ได้นะคะเพราะว่ามีแบบหลายคนมากที่เอ่อพูดภาษาเกาหลีไม่ได้นะคะแต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นมากนะคะทั้งการอ่านแล้วก็การสนทนาอะไรเงี้ยแบบอ่านป้ายรถไฟฟ้าเอยหรือว่าเอ่อถามอะไรเงี้ยควรจะพูดภาษาอังกฤษให้ได้นะคะแล้วก็สนทนาแบบเบื้องต้นให้ได้นะคะเพราะมันจำเป็นมากๆเลยในการอยู่ที่นู่นนะคะถ้าเราไปครั้งแรกนะเรียนที่มอรามสนุกไหมคะพี่มัดอืมเรียนที่มอรามสนุกไหมก็ทั้งสนุกทั้งเครียดเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากนะคะแล้วพี่เป็นคนที่เรียนไม่ค่อยจะเก่ง อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เก่งเรื่องเรียนสักเท่าไรเนาะก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างยากแล้วก็ถามว่าสนุกไหมก็สนุกบ้างค่ะแต่ไม่ถือว่ามากนะคำถามต่อไปค่ะพี่มาร์ทไป บี ที ทเวนตี้วัน ของแพงไหมคะของแพงไหมสำหรับพี่ถือว่าแพงนะคะในระดับของเอ่อ LINE Friends อะไรเงี้ยแต่คือมันเป็นของที่บังทันทำมันก็เลยทำให้ราคาช่วงนี้มันสูงนะคะเช่นพวงกุญแจอะไรเงี้ยมันก็ หมื่นสองพัน วอน หมื่นสามพัน วอนอะไรเงี้ยประมาณ สามสี่ร้อย ห้าร้อยอะไรเงี้ยถ้าแบบราคาหิ้วอะไรมันก็จะแบบขึ้นมาอัปขึ้นมานิดนึงค่าหิ้วเพราะว่ามันต้องมีการไปต่อคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งก็ไม่ต้องต่อแต่ว่าถ้ามันเวลามีของเข้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปต่อนะแล้วของก็ค่อนข้างแพงนะคะตุ๊กตาก็ สองพัน สามพัน หมอนก็พันขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะเวลาว่างพี่ชอบทำอะไรบ้างและชอบออกไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะสองคำถามเวลาว่างชอบทำอะไรบ้างคือเวลาว่างจริงๆอ่ะจะชอบเอ่อเล่นทวิตเล่น ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าแบบไม่ค่อยอ่านหนังสือเลย <laughs> ก็คือเวลาว่างก็เล่นทวิตเล่น ไอ จี ตอบลูกค้านะคะแล้วก็ชอบออกไปเที่ยวไหนบ้างคือแบบถ้าเพื่อนไม่ชวนหรือพี่ๆไม่ชวนเงี้ยจะไม่ออกไปเลยนะคะคือไปไม่ไกลจากหอมากอะไรเงี้ยแบบเมกะบางนาอะไรอย่างงี้แค่นั้นเลยแล้วก็ตลาดอะไรเงี้ยค่ะ ก่อนสอบพี่มัดเตรียมตัวยังไงบ้างมีเทคนิคอะไรบ้างคะก่อนสอบก็ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่ว่าต้องอ่านหนังสือใช่ไหมแต่ของพี่เนี่ยถ้าอ่านแบบล่วงหน้ามันจะจำไม่ค่อยได้นะคะต้องอ่านใกล้ๆสอบแบบวันสองวันหรือก่อนจะสอบนะคะมันถึงจะจำได้แล้วพอเข้าห้องสอบมันจะแบบปุ๊บๆๆๆแบบจำได้เลยค่ะก็คือแบบจะอ่านใกล้ๆวันสอบนะคะไม่อ่านแบบล่วงหน้านะคะอันนี้แบบไม่เคยอ่านล่วงหน้าไม่รู้ว่าถ้าเราอ่านเรื่องล่วงหน้าเนี่ยมันจะจำได้มากแค่ไหนนะแต่ว่าชอบอ่านก่อนสอบนะคะมันจะจำได้ดีมากจริงๆสำหรับเรานะ ตอนพี่มาได้ High Touch กับบังทันตอนนั้นพี่มารู้สึกยังไงบ้างคะเอาจริง High Touch แรกเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดมากคือแบบจู่ๆก็ได้สิทธิ์กับเพจผู้จัดเพราะว่าเราไปร่วมกิจกรรมอะไรเงี้ยตอบคำถามเราก็ได้แล้วพอแบบวัน High Touch คือทุกอย่างตื่นเต้นไปหมดแบบแต่งตัว <chuckles> ทั้งการแต่งตัวทั้งอะไรอย่างเงี้ยคือไปเข้ากรุงเทพ เข้ากรุงเทพหาบังทันแบบนั่งรถไฟฟรีไปอะทุกคนเออแบบช่วงนั้นแบบเป็นช่วงที่แบบเก็บตังค์ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยอืมก็เลยนั่งรถไฟฟรีไปทุกอย่างโทรมหน้าโทรมอะไรเงี้ยก็พอไปถึงวันงานใช่ไหมคือพอจะเจอบังทันเนี่ยเหงื่อที่มืออะมันออกแล้วเราก็อยากไม่อยากให้แบบเหงื่อไปเปื้อนบังทันเราก็พยายามเช็ดๆๆๆใช่เปล่าแล้วพอเดินขึ้นบันไดขึ้นไปอะแบบ คือต่อหน้าเราบังทันยืนต่อหน้าเลยอะแบบเราต้องต่อคิวไงเพื่อเดินอ้อมเข้าไปหาบังทันอะไรเงี้ย แบบเราได้ดูบังทันนานมากๆเลยนะคะแล้วพอแบบตอน High Touch อะ คือแบบ ทุกคนแบบงานดีมากแล้วรู้สึกแบบตื้นตันมากพอถึงวีอะเราก็แบบกำมือเขาอะไรเงี้ยแล้วแบบอุ๊ยทำไมสูงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเดินออกมาน้ำตาก็ไหลเลยใช่แต่ว่าพอ High Touch ตอนคอนที่สองก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากแต่ว่าตอนนั้นคือทุกอย่างโทรมไปหมดผมก็แบบยาวหยิกๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน High Touch ตอนหลังคอนมันโทรมมากเหงื่อแบบเหงื่อแบบซกมากเพราะว่าเอ่อเรา High Touch ตอนหลังคอนแล้วเราลงหลุมด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่สุดที่ได้เห็นเมนตัวเองใกล้ๆอะไรเงี้ยค่ะ ทำไมพี่มัดถึงจัดฟันคะเอาจริงๆคือปกติอะตัวเองเป็นคนที่มีเขี้ยวนะคะคือเขี้ยวมันขึ้นไปข้างบนซี่หนึ่งนะแล้วแบบฟันมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไร เออมันเหยินมาอย่างงี้ก็เลยต้องจัดฟันเพื่อให้ฟันมันเข้าที่นะคะตอนนี้ฟันก็เริ่มลงแล้วตอนนี้คุณหมอกำลังดึงเข้าให้เพื่อให้มันแบบ จัดเรียงกันได้มากขึ้นค่ะ ทำยังไงให้พูดอ่านเขียนภาษาเกาหลีได้คะพี่เรียนภาษาเกาหลีที่ไหนหรือเปล่าเอ่อเรียนเองก็ช่วยได้เยอะนะคะดูซีรีส์นะคะแล้วก็ เอ่อเรียนพี่เรียนที่มหาลัยค่ะแล้วก็มันก็ช่วยได้นะแต่ว่าถ้าเราไม่ทบทวนไม่จำเลยคือมันต้องจำไวยากรณ์จำอะไรต่างๆแบบมากมายนะคะภาษาเกาหลีก็ทำยังไงพูดอ่านเขียนได้ก็ต้องขยันค่ะ ตั้งแต่เป็น ARMY บังทันทำให้พี่เป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่เป็น ARMY บอกเลยว่าคือต่างขั้วกับตอนที่แบบ ไม่ชอบบังทันมากคือปกติเป็นคนที่ เกเรอะเอาจริงๆไม่ใช่แบบเกเรแบบดื้อไปอะไรประมาณนั้นนะแต่คือเป็นคนที่เกเรแบบ ไม่มีไม่รู้ชีวิตวันๆไม่รู้จะทำอะไรแบบไม่รู้จะหวีดอะไรคือปกติที่หวีดดาราไทยก็ไม่ค่อยจะหวีดมากใช่ไหมแต่พอมาติ่งบังทันทำให้เราแบบ เฮ้ยเราต้องแบบได้ภาษานะเราต้องไปเกาหลีให้ได้เราต้องเก็บเงินแบบเราต้องสวยนะเราต้องเป็นติ่งที่สวยอะไรเงี้ยแล้วก็เราแบบต้องมีของสะสมเยอะๆเราต้องแบบมีตังค์ support บังทันก็ทำให้ตัวเองแบบปรับปรุงตัวเองนะคะแบบ ภาพลักษณ์ใหม่แล้วก็ขยันหาตังค์มากขึ้นขยันเก็บเงินนะคะแล้วก็ แบบ รู้สึกว่าตัวเองได้ประสบการณ์จากการติ่งเยอะ มีเพื่อนเยอะ แล้วก็มีเพื่อนมากขึ้น มีเพื่อนอะไรที่แบบเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวเองแบบได้มาทำ YouTube มีคนติดตามเฟซเยอะ มีคนติดตาม ไอ จี ร้านเยอะ มีคนติดตาม ไอ จี เราเยอะ อันนี้แบบขอบคุณบังทันมากๆที่แบบทำให้มาถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งปรับปรุงตัวเองใหม่ แล้วก็ได้ชอบบังทันนะคะ รู้สึกว่ามันคือความสุขมากๆจริงๆที่ได้มาชอบเขาอะไรเงี้ย มันคือความสุขจริงๆค่ะ พี่มัดมีเงินเก็บสูงสุดกี่บาท เอาถ้าเป็นเงินเก็บที่ตัวเองเก็บเองก็หลักแสนนะคะ พี่มัดเรียนมหาลัยหรือเปล่าและอยู่คณะอะไรเหรอคะ พี่เรียนมหาลัยค่ะ อยู่เอ่อคณะบริหารธุรกิจนะคะ สาขาธุรกิจระหว่างประเทศ คือแบบที่เลือกเรียนภาษาไอ้คณะเนี้ยไอ้สาขาเนี้ยเพราะว่าคือชื่อชื่อแบบธุรกิจระหว่างประเทศอะเออ international อะไรเงี้ย มันเป็น บี บี เอ อะเราก็เลยรู้สึกว่าเออชื่อคณะดีเราก็เลยแบบเลือกเรียนนะคะ พี่มัดถ้ามีหนุ่มเกาหลีโอป้าหล่อๆงี้มาจีบพี่มัดจะไงอะคือแบบถ้ามีหนุ่มโอป้ามาจีบถ้าไม่ใช่วีเราก็ไม่เอาเปล่า <chuckles> ไม่ใช่ คือแบบ มันต้องดูว่ามันใช่สเปคของเราหรือเปล่าถูกเปล่าเราต้องดูด้วยว่าคนนั้นมันเขาแบบดีแค่ไหนเพราะว่าคนเกาหลีเนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ย ไม่รู้สิรู้สึกว่าได้ยินอะไรที่มันแบบเขาเหมือนกับเอ่อมองผู้หญิงไทยเป็นยังไงอะไรอย่างงี้เราก็ไม่รู้ว่ามันลึกซึ้งแค่ไหนแต่ว่ารู้สึกว่าผู้หญิงเกาหลีสวยกว่าเราเยอะซึ่งเราเทียบกับผู้หญิงเกาหลีไม่ได้เออเราก็เลยแบบไม่ค่อยหวังที่จะแบบมีหนุ่มมาจีบเท่าไรค่ะแต่คือไม่ได้ว่าแบบผู้ชายเกาหลีไม่ดีทุกคนนะมันจะมีแบบคนดีคนที่เขาชอบคนไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราไม่ได้เหมารวมทุกคนแต่หมายถึงว่าถ้าเราเจอคนดีๆถ้ามันใช่สเปกของเราเราก็อาจจะโอเคอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็มองแค่แทฮยองนะคะกับอึนอู <chuckles> คำถามต่อไปเสียไปเท่าไหร่กับบังทันคะเสียไปเท่าไหร่บอกเลยว่าเยอะเยอะมากๆโดยเฉพาะของสะสมอะไรพวกเนี้ยคือเคยคำนวณนะว่าเราซื้อไปขนาดนี้มันแบบเท่าไรก็แบบครึ่งกับครึ่งแสนได้อะทุกคนแล้วแบบรวมไปคอนถ้ารวมไปเกาหลีด้วยนี่คงแบบหลักแสนจริงๆที่แบบไปตามบังทันอะไรเงี้ยคงหลักแสนจริงๆพี่มัดใช้กล้องอะไรถ่ายวิดีโอและภาพครับเอ่อพี่ใช้กล้อง iPhone เจ็ด Plus อัดวิดีโอนะคะแล้วก็ถ่ายภาพก็ใช้ iPhone เจ็ด Plus เหมือนกันค่ะมันแบบแล้วก็ถ้าใครถามว่าใช้แอปอะไรนะคะใช้ Analog Film นะคะมีปารีสกับโตเกียวนะคะเดี๋ยวจะแนบหน้าแอปไปให้นะทุกคนมีคนถามเยอะมากคำถามต่อไปนะคะพี่มาคะเกาหลีช่วงตุลาหนาวไหมอะคะเอ่อสำหรับพี่ไม่เคยไปช่วงตุลาเลยนะคะแต่ว่าอากาศคงจะดีมากเพราะเขาบอกว่ายี่สิบห้าองศาแล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีนะพี่อยากไปหน้านี้มากๆเลยนะคะซึ่งพี่คิดว่ามันน่าจะอากาศดีเฟอร์จริงๆค่ะพี่มาชอบแต่งหน้าลุคไหนชอบแต่งลุคนี้ค่ะแบบนี้เลยก็คือแบบจะทาตาสีน้ำตาลนะคะแล้วกรีดอายไลเนอร์นิดนึงเขียนคิ้วแล้วก็ทาแก้มแบบนี้แล้วก็ทาปากนะคะอยากให้พี่มัดแนะนำอาหารทำง่ายแต่อร่อยหน่อยค่ะเอ่อทำง่ายแต่อร่อยส้มตำเลยค่ะทุกคนส้มตำก็คือมันง่ายอะแบบ ต้องหั่นมะละกอแล้วก็เอาพริกเอาเครื่องปรุงลงครกแล้วก็คลุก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 แล้วก็กินได้เลยนะแล้วก็หาเครื่องเคียงอะแบบพวกผักพวกเอ่อย่างไก่ย่างปลาดุกย่างอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยมันของโปรดเราอะจริงๆพี่เริ่มหาเงินเองทำงานเองตอนไหนคะน่าจะมห้านะคะเริ่มขายของตอนมห้านะตอนนั้นแบบเป็นอะไรที่ขยันมากนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ขยันเหมือนกัน <laughs> พี่มาร์ทเคย AUDITION บี เอ็น เค เหรอคะถูกต้องแล้วนะคะก็คือ AUDITION BNK ตอนซีซั่นแรกนะคะอันนี้ก็ผ่านรอบแรกไปออรอบสองนะซึ่งทุกคนอาจจะเห็นเราโผล่อยู่ บี เอ็น เค เซนไปใช่ปะเขาเรียกรายการเซนไปใช่ไหมเออก็จะเห็นแบบแวบนิดนึงนะก็รออพร้อมกันกับเนยแล้วก็ออนนะคะ <laughs> คือดีไหมคือดีเออก็ช่วงนั้นเป็นอะไรที่เอ่อไม่ได้อะไรแบบอันนั้นสักเท่าไหร่ก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่ตัวเองแบบทำไม่ได้เต็มที่นะตอนนั้นนะคะเพราะว่าจริงๆรู้สึกว่าตอนนั้นทำตัวเองแบบทำตัวเองทำไม่เต็มที่จริงๆเนาะก็ยินดีกับเนยกับออนด้วยนะคอยเชียร์อยู่นะไม่ลืมนะคือแบบตอนนั้นอะตอนที่ไปออกับเนยกับออนใช่ปะทุกคนก็บอกกันว่าเออถ้าได้จะไม่ลืมกันไม่รู้ว่าสองคนนั้นลืมเราหรือยังโอเคไปคำถามต่อไปค่ะพี่มาตัดผมหน้าม้ายังไงคะไม่ให้เด๋อเกินของหนูเด๋อมากเออพี่ตัดเองนะคะทุกรอบไม่กล้าให้ร้านตัดให้นะก็จะตัดแบบซีทูอ่ะทุกคนตัดแค่ตรงนี้นิดนึงแล้วก็สไลด์สไลด์ให้มันกลมๆลงมาแบบนี้นะคะพี่มัดมีแนวจะไปเรียนต่อที่เกาหลีไหมคะถ้าไปเรียนแล้วพี่มัดจะเรียนที่มหาลัยอะไรเหรอคะถ้าไปเรียนคงจะไปเรียนมหาวิทยาลัยหญิงล้วนนะคะอืมน่าจะเป็นพวกยอมเซอีฮวาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามี plan นะก็มี plan อยู่แต่ว่าตัวเองไม่ได้ภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปเรียนภาษาเกาหลีที่นู่นเพราะอะไรนะคะเพราะฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องก็กลัวเรียนภาษาเกาหลีไม่รู้เรื่องเหมือนกันพี่มัดเคยเจอบังทันกี่ครั้งแล้วค่ะแง่อิจฉามากๆเลยอ่าพี่เคยเจอบังทันน่าจะสิบครั้งบวกสิบยี่สิบครั้งได้ไหมถ้ารวมงานแถลงข่าวคอนไฮทัชแฟนไซน์อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เจอที่เกาหลีก็น่าจะประมาณนี้ก็ไม่ได้เจอบ่อยนะสเปคผู้ชายที่มัดชอบเป็นยังไงคะแทฮยองอึนอูแล้วก็สองคนนี้แหละถ้าแบบอันดับหนึ่งอันดับสองก็แทฮยองกับอึนอูกินกันขาดมากเลยอะพี่มัดสนิทกับพี่ยามขนาดไหนคะเอ่อ <laughs> อันนี้สนิทก็เป็นสนิทแบบน้องแฟนคลับนะคะก็คือเป็นแฟนคลับที่สนิทไหมก็สนิทอยู่นะก็สนิทอยู่ค่ะแถวเมียงดงมีของติ่งให้ช็อปเยอะเปล่าคะจะไปสิ้นปีจ้าแถวเมียงดงรู้สึกว่าจะมีชั้นใต้ดินจะมี สามสี่ ร้านเลยนะทุกคนมีของติ่งขายเยอะมากมันคือดงของเขาอะทุกคนเออก็มีเยอะนะคะที่เมียงดงพี่มัดมีลิปสติกของอะไรบ้างเอ่อมีของส่วนมากจะใช้แค่ ที ซี อี กับ อี ทู ดี ค่ะมีแค่สองแบรนด์นี้แทฮยองน่ารักไหมคะน่ารักที่สุดเลยค่ะ เวลาพี่มัดเก็บเงินนะคะ เก็บไงคะ แล้วเวลาพี่มัดอยากได้อะไรพี่มัดทำไงคะ เอ่อ เดี๋ยววิธีเก็บเงินเราจะทำ how to อีกคลิปหนึ่งนะคะ ส่วนอยากได้ของทำไงก็เก็บตังค์เป็นส่วนๆไว้นะคะ จะเป็นแบบพวกที่แยกซื้อต่างหาก จะไม่เอาเงินที่เก็บมาซื้อ แต่ว่าจะถ้าจะซื้อจะแยกเก็บเป็นกองไว้ต่างหากแล้วค่อยเอากองนั้นไปซื้อทีเดียว ไม่ยุ่งกับเงินในบัญชีที่เก็บแช่ไว้นะคะ โอเคทุกคนหมดแล้วนะคำถาม สามสิบคำถามวันนี้ก็ถ้าสมมติว่าตอบไม่ถูกใจทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเราก็ตอบจากใจจริงๆนะคะ <laughs> บางคำถามอาจจะแบบตะกุกตะกักนิดนึง แต่ก็พยายามตอบเลยนะ จริงๆ ครั้งหน้าเดี๋ยวจะไปตั้งคำถามใน ไอ จี อีกนะคะ ถ้าใครอยากถามอะไรที่มันแปลกแหวกแนวกว่านี้ก็ไปถามใน ไอ จี ได้นะคะทุกคน วันนี้ก็ไปแล้วนะ ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ อันยอง